สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่นะ ซึ่งเราไม่ได้โหลดแต่มันมาจากแอปอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะ ให้ทุกคนเลือกนะว่าจะเอาเป็นไก่หรือกบ มีคนบอกว่าเอาไก่เยอะเลยนะ งั้นเอาไก่ก็แล้วกัน เกมนี้ใครยังไม่เคยเล่นก็อยากจะมาเล่นให้ดูก็แล้วกันนะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาถึงด่านที่2ทุกคนเราว่าเกมเนี้ยคือมันแก้เครียดได้เลยเว้ย คือแบบเวลาเราเครียดทีไรเราก็จะมาเล่นเกมนี้ แก้เครียดจริงๆนะ เยอะสุดของเรานะที่เราเคยเล่นมาก็จะประมาณ100กว่าๆเลย ว้าวเกือบแล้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 ว ว้าว ฮึบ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  ฮึบ มีคนเห็นแล้วโอเคไหม ขนาดรีบไปสักขนาดนี้ยังรอดอะทุกคน สำหรับที่ใครเป็นผู้ติดตามเราก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอ้เมื่อกี้ถึง85แล้ว ไม่เป็นไรเราเล่นใหม่ได้ อ้าวตายตายตายรีบเกิน เอากบบ้างกบอาจจะช่วยชีวิตเรา ไม่รู้ว่ามันสามารถข้ามไปได้ งั้นก็ตอนนี้เราเครียดมาก งั้นขอตัวลาไปแค่นี้นะคะนี่อาจจะเป็นคลิปสั้นนิดนึงแต่ก็บ๊ายบายนะคะ